กับเด็กอะ
อ่า
มันก็อยากเป็นคนที่สั่งคนอื่นได้มันสนุกอะไรอย่างเงี้ยเออ ทีนี้โอน้อยออกก็แล้วคุยก็แล้วยกมือก็แล้วทุกคนแม่งอยากเป็นพระราชาหมด ก็อ่ะอย่างนั้นวันนี้กูคงไม่ได้เล่นอะไรแล้วล่ะถ้าเกิดทุกคนจะเป็นพระราชาเนี่ยเออ ผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมมีลิงป๊อปนี่หว่า
เข้าทางละ
สำหรับผมนี่คือแบบไอ้เฮี้ยนี่คือแหวนเพชรเม็ดเป้งอ่ะคือแบบกูรวยสุดแน่
เออ
ดูจาก reaction ก็คือกูนี่แหละพระราชา เสร็จปุ๊บทุกคนก็บอกโอเคนี่เป็นพระราชาเพราะแบบมีแหวนเพชร หยิบแบบชูมือสองมือขึ้นมาแล้วใส่ กูก็แบบ เอ๊ะ ทำไมมันมีลิงป๊อปสองอันแล้วทำไมกูไม่มีเลยวะ ผมก็ร้องไห้อยู่ในห้อง
เลย
พร้อมกับพูดประโยคซ้ำๆเดิมๆพระราชาโดนขโมยแหวนพระราชาโดนขโมยแหวนเด็กอะ
เออ
<laughs>
ไอ้
เด็กอะเออ
โจรขโมยแหวนนี่มันก็แบบว่าชั่วร้ายมากเลยนะ
สรุปมัน เออ เหี้ยจริงๆเออ
เห็นเขาแบบ
<chuckles>
ตาบอดอย่างเงี้ยแล้วคิดว่าแบบเฮ้ยไม่มีหลักฐานอะไรละ
คิดว่าเขาไม่เห็นมึงคิดดูมันก็เหลี่ยมใส่กูมัน
โอ้โคตรเหลี่ยม
The Goose Radio เรื่องห่านๆในวันนั้นอาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ หากคุณมีประสบการณ์ที่คิดว่าเป็นเรื่องห่านๆในชีวิตแทบไม่คิดอยากจะเจอ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เหล่านั้น อาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ก็เป็นได้
ก็ของผมก็จะเป็นเรื่องสั้นๆสองเรื่องเหมือนกันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในวัยเด็กทั้งคู่เลยแบบช่วงประถมต้นอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นการเล่นกันของเด็กทีนี้ ตอนผมสักปหนึ่งปหนึ่งปสองราวๆเนี้ยครับ มันก็จะมีขนมยอดนิยม คุณรู้จักลิงป๊อปไหม
อ่ารู้จักรู้จัก
ที่มันเป็นลูกอม
เป็นแหวน
แหวนใช่ที่มันทำเป็นแหวนเพชรเป้งๆเม็ดเป้งๆเป็นลูกอม
อ่า อ่า
จะเป็นรสองุ่นสตรอเบอรี่อะไรพวกเนี้ยแล้วสีสันรสชาติมันก็จะแตกต่างกันไปทีเนี้ย ตอนเด็กผมชอบกินมากคือแบบกินจนฟันผุอะ คือลิงป๊อปนี่คือแบบ ชอบกินมากแล้วผมก็จะเหมือนแบบซื้อขอแม่ซื้อแล้วเราจะเอาติดกระเป๋าไว้ตลอด
อืม
ถึงเวลาเนี่ยเราติดกระเป๋าไว้คือเราอยากกินเราหยิบขึ้นมาแล้วก็เอามากินเสมอ ทีนี้ เราก็เล่นกันเล่นกันเหมือนแบบว่ามี เป็นเมืองอะเมืองสมมุติของเด็กปหนึ่งปสองก็คือจะมีชาวบ้าน มีพระราชา มีทหารมีโจรมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเล่นกันเหมือนใช้ชีวิตในเมืองแล้วก็ทำเป็นสืบว่าแบบเฮ้ยมีอะไรคือเล่นกันปกติถามว่ากฎกติกามีไหมไม่ได้มีอะไรเยอะแยะหรอก เราแค่อยากเหมือนเด็กมันเล่นเป็น role play อะเหมือนเด็กอะอยากเล่นเป็นตัวนู้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็คิดว่าเมืองสมมุติมันต้องมีพระราชาต้องมีนู่นนี่นั่นทีนี้
อ่า
โอน้อยออกมาหาบทสรุปไม่ได้คือทุกคนน่ะอยากเป็นพระราชาหมดเพราะพระราชาเดินไปที่ไหนคนอื่นต้องให้ความทำความเคารพใช่ไหม พระราชาเอามาพระราชานู่นนี่นั่นแบบว่าเหมือนสามารถสั่งได้เดี๋ยวเดินไปนู่นไปนี่วิ่งรอบซิอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะขำๆกันสนุกสนุกกับเด็กอ่ะ
อ่า
มันก็อยากเป็นคนที่สั่งคนอื่นได้มันสนุกอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้โอน้อยออกก็แล้วคุยก็แล้วยกมือก็แล้วทุกคนแม่งอยากเป็นพระราชาหมด ก็อ่ะอย่างนั้นวันนี้กูคงไม่ได้เล่นอะไรแล้วล่ะถ้าเกิดทุกคนจะเป็นพระราชาเนี่ยเออ คือกูสั่งมึงก็ไม่ยอมเพราะมึงก็เป็นพระราชาเหมือนกันมึงสั่งกูก็ไม่ยอมเพราะกูเป็นพระราชาเหมือนกันสรุปทุกคนเป็นพระราชามันก็ไม่ได้ ก็ทีนี้มีเพื่อนคนหนึ่งในวง ผมจำชื่อไม่ได้แล้วแต่จำได้ว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงยกมือขึ้นมาบอกว่า งั้นเอางี้ไหม พระราชาต้องมีของมีค่าต้องมีของที่แบบดูแพงๆอ่ะถ้าใครอ่ะที่มีของมีค่าที่สุดอ่ะก็จะเป็นพระราชา เพราะพระราชารวยสุด อ่ะผมทุกคนก็เอ้ยโอเค ก็ไปหาของของตัวเองในกระเป๋าบ้างในล็อกเกอร์ข้างหลังห้องบ้างอะไรเงี้ยก็ไปหามาผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมมีลิงป๊อปนี่หว่า
เข้าทางละ
สำหรับผมนี่คือแบบไอ้เฮี้ยนี่คือแหวนเพชรเม็ดเป้งอ่ะคือแบบกูรวยสุดแน่เข้าใจปะ
เออ
ทุกคนก็เอามาเนี่ยฉันมี เหมือนแบบเพื่อนผู้หญิงก็เอาไอ้ตัวดินสอกดมาที่แล้วหัวดินสอกดมามันจะเป็นเหมือนเป็นเพชรเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็แบบผู้หญิงก็มีอันนี้อันนี้ก็มีพวงกุญแจตุ๊กตามีนู่นมีนี่ก็โชว์กันไป ทีเนี้ยความเด็กอ่ะมึงประเมินค่าของคือเราอ่ะจะรู้สึกว่าเราอ่ะสิ่งเนี้ยมีค่าที่สุดแล้ว ใช่ไหม ต่างคนต่างก็มีของมีค่าของฉบับตัวเองแล้วพอกูโชว์ลิงป๊อปอ่ะเรามีนี่แหวนเพชร แล้วคือมันเม็ดใหญ่มาก
อ่า
ไอ้เฮี้ยนี่คือมันเม็ดเป้งมากจริงๆลิงป๊อปมันแบบ
มันเริ่มอ่ะมันโอ้โหมันใหญ่มันเริ่มเลย
มันเป็นลูกอมเม็ดใหญ่เลย
อ่า
คือแบบกูไปโชว์แล้วกูก็แกะเสร็จปุ๊บกูใส่แล้วกูก็โชว์นี่เรามีแหวนเพชรเม็ดใหญ่มาก อลังการชิบหายเลยที่มึงตีให้กูเนี่ย <laughs> ปรุบปรับปรุบปรับ
<laughs>
สมว่าเป็นราชาไงโชว์แหวนเพชรปุ๊บทุกคนแม่งวู้ยคือแบบ
อ่า
ดูจาก reaction ก็คือกูเนี่ยแหละพระราชา เสร็จปุ๊บทุกคนก็บอกโอเคนี่เป็นพระราชาเพราะแบบมีแหวนเพชร แล้วกูก็แบบวันนั้นกูก็แบบกินไปจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บแล้วก็สั่งเพื่อนสนุกสนุกอ่ะแล้วก็เราก็เลิกเล่นก็กลับบ้านกันไป ทีเนี้ยกูก็คิดในใจว่า ไม่ได้ละกูต้องมีลิงป๊อปทุกวันมันเหมือนเป็น item แบบ
ไอเทมลับ
item รักอะ item ลับของกูละของรักของหวงกูอะคืออันนี้ กูก็ขอแม่บอกว่ายังไงก็ได้คือขอซื้อลิงป๊อปติดกระเป๋าไว้ ทุกวันตอนเช้าผ่านร้าน โชห่วยผ่านอะไรก็จะซื้อลิงป๊อปเนี่ยเก็บเอาไว้ ปุ๊บใส่กระเป๋าเอาไว้จะกินไม่กินก็ว่ากันก็ ถ้าไม่กินก็คือเอาให้มันอยู่ในกระเป๋าอะเมื่อต้องการกินหรือเมื่อต้องการใช้งานเมื่อไหร่อะกูก็จะเอาลิงป๊อปออกมากูคือพระราชาเข้าใจปะ กูก็อ่ะกูได้แล้วกูได้ไม้ตายกูแล้วปรากฏ ผ่านไป อีกสักช่วงเวลาหนึ่งจำไม่ได้แล้วกี่วัน มันมีการเล่นพระราชาอีกแล้วโอนอยออกเหมือนเดิมเหตุการณ์ทุกอย่างเหมือนเดิมคือทุกคนตกลงกันไม่ได้ว่าใครจะเป็นพระราชา
อ่า
ก็ไปเอาของมีค่ากันเหมือนเดิม ทีนี้ เราเนี่ย แผนซ้อนแผนน่ะเราคิดไว้คือแบบจะว่ากูเป็นคนเหลี่ยมตั้งแต่เด็กก็ได้นะ กูคิดไว้ว่า ลิงป๊อปอ่ะเมื่อมันถูกใช้งานไปอ่ะความลับมันถูกเปิดเผยอ่ะ
อ่า
แสดงว่าทุกคนอ่ะ
จะต้องมี
มันมี มันมีแน่ๆคนที่จะซื้อลิงป๊อปมาชนอ่ะกู เข้าใจปะว่าแบบ เพราะทุกคนอ่ะรู้หมดแล้วว่าถ้าใครมีลิงป๊อปแปลว่าคนนั้นน่ะเป็นพระราชา
อ่า
แล้วก็มีจริงๆมีจริงๆคือมีคนน่ะเอาลิงป๊อปมาโชว์ประมาณ 2-3 คนเลยว่ากูมีแหวน แล้วก็มาข่มกันด้วยว่าแหวนสีแดงคือธาตุไฟกูยิ่งใหญ่กว่า เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เข้าใจปะคือแบบมันเป็นคือจินตนาการของเด็กอ่ะ
จินตนาการนะ
เออซึ่งกูคิดไว้แล้วว่ามันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกูก็เลยซื้อลิงป๊อปเอาไว้ทั้งหมด2อัน เพื่อที่จะข่มว่ามึงมีคนละอันนะกูมี2
<laughs>
กูใส่ซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยคือกูได้เตรียมการเรื่องนี้มาเรียบร้อยแล้วเพราะกูรู้สึกว่ายังไงซะวันนี้ต้องเกิดขึ้น แต่พอกูเข้าไปค้นกระเป๋า เหี้ยไม่มีลิงป๊อปว่ะลิงป๊อปหายไปจากเมื่อเช้าที่มีอ่ะมันหายไป
เออ
แล้วก็มีตัวละครระหว่างที่กูหาหาหาอยู่ก็มีเสียงในตะโกนขึ้นมาว่า เฮ้ยแต่เรามีลิงป๊อป2อันนะ เป็นเพื่อนคนหนึ่ง หยิบแบบชูมือ2มือขึ้นมาแล้วใส่ กูก็แบบ เอ๊ะ ทำไมมันมีลิงป๊อป2อันแล้วทำไมกูไม่มีเลยวะ เริ่มคิดในใจว่าหรือว่า มึง เอาของกูไป
อืม
แน่ๆแล้วก็เลยไปถามสอบถามมามันก็ยัง ไม่ยอมรับไม่ยอมรับไม่ยอมรับสักพักหนึ่งในมุมมืด
อืม
หนึ่งของห้อง เป็นเด็กที่ สมัยก่อนต้องเล่าว่าเรามีเพื่อน ฝ้ายอาจจะจำได้เรามีเพื่อน ที่ เขาเป็นผู้พิการทางสายตาแต่เขามาเรียนร่วมกับเราปกติเนี่ยแหละคอยพิมพ์อักษรเบลจำได้ปะสมัยก่อนตอนประถม
อ่าอ่า
ถ้าจำไม่ผิดอ่ะชื่อหมูกับไมค์ถ้าจำไม่ผิดนะ
อืมอืม
สองคนแล้วน่ารักมากหมูกับไมค์เป็นเพื่อนที่นิสัยดีมากน่ารักมาก คือเขาก็จะอยู่เหมือนทำกันบ้านนั่งคุยกันไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพิมพ์อักษรเบลไปเสร็จ แล้วหมูกับไมค์อ่ะ ก็แบบตะโกนขึ้นมาเหมือนเพราะว่าเมื่อ เขาเรียกอะไรอ่ะคือหมูกับไมค์อ่ะอาจจะมองไม่เห็นแต่เขาหูเขาดีมากนะ
เขาได้ยิน
เขาจะได้ยินอะไรทุกอย่างอ่ะแบบ แม้แต่กระทั่งเราไม่ได้ยินอ่ะเหมือนเซนส์เขาหรือประสาทสัมผัสเขาจะดีมาก
อ่า เขาเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์
เขาก็ยก ใช่คือเขาจะอยู่มุมหนึ่งของห้องเสมอเพราะว่าเขาจะนั่งทำกันบ้านหรือนั่งคุยกันนั่งอะไรแล้วพิมพ์อักษรเบลไปเขาก็ยกมือตะโกนขึ้นมา
อืม
แบบว่าเพราะว่าผมอะตะโกนขึ้นมาว่าแบบเฮ้ย หรือเป็นแหวนเราหรือเปล่าเพราะเราซื้อมาสองอันแต่ของเราหายไป
อ่า
แล้วกูก็พูดขึ้นมาพระราชาโดนขโมยแหวนมึงคิดดูแล้วกันคือเด็กอ่ะ
เออ
เด็กอ่ะกูไม่ยอมอ่ะเออพระราชาโดนขโมยแหวน
เออ
เงี้ยแล้วหมูขมายก็แบบ ยกมือขึ้นมาว่าเติ้ล เราได้ยิน นะว่าเพื่อนคนนี้สมมุติแล้วกันเพื่อนคนนี้แบบเนี่ยไอเออะ มันมาถามเรา ว่าเติ้ลว่าแบบกระเป๋าเติ้ลอยู่ไหนเพราะผมมานั่งใกล้หมูไม้ตอนนั้น
อ่า
เออแล้วหมูไม้ว่าเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆเพราะเขาจำได้ว่าผมนั่งข้างๆเขาบอกเนี่ยอยู่ข้างนี้ แล้ว ผมก็เลย เอาของเราไปเหรอ มาเอาแหวนในกระเป๋าเราไปเหรอมันก็เลิกลักเลิกลักเลิกลัก แล้วมันก็วิ่งหนีเลย ผมก็ร้องไห้อยู่ในห้อง
เลย
พร้อมกับพูดประโยคซ้ำๆเดิมๆพระราชาโดนขโมยแหวนพระราชาโดนขโมยแหวนเด็กอะ
เออ
<laughs>
ไอ้
เด็กอะเออ
โจรขโมยแหวนนี่มันก็แบบว่าชั่วร้ายมากเลยนะ
สรุปมัน เออ เหี้ยจริงๆเออ
เห็นเขาแบบ
<chuckles>
ตาบอดอย่างเงี้ยแล้วคิดว่าแบบเฮ้ยไม่มีหลักฐานอะไรละ
คิดว่าเขาไม่เห็นมึงคิดดูมันก็เหลี่ยมใส่กูมันคิดว่า
โอ้โคตรเหลี่ยมเลยอะ
มันก็คิดว่าแบบ ไปถามคนอื่นน่ะไม่ได้แต่นี่แบบเออเขาไม่เห็น
อันนี้ไม่เห็น
เขาไม่เห็นก็เลยไปถามเขาว่าแบบคือจริงๆอ่ะเหมือนประมาณว่าแบบเออไปถามเขาว่าแบบ
โอ้ทรงโจรแต่เด็ก
ไม่แน่ใจแต่ว่ากูนั่งข้างหมูไม้ไงเขาก็จะแบบบอกได้ว่าเออเนี่ยเพราะเวลาคุยบางทีคุยกันหันหน้าคุยกันอ่ะเขาจะรู้ไงว่ากูอยู่ข้างขวาเขาอะไรเงี้ย
อ่า
เออเขาก็จะบอกนี่ไงโต๊ะเติ้ลอยู่ข้างขวาเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปค้นค้นค้น
ดูสิคนเรา
เออ
ชั่วร้าย
คนเรามึงดูสิ มึงนี่นะ ขโมยแล้วมึงก็ยังไปถามเพื่อนที่แบบแหม ไอ้ห่ากูจะสอยหน้าแม่งไอ้เหี้ยคือ
เออ
นั่นแหละแล้วคือแบบอันนี้คือเหตุการณ์ที่แบบว่าของรักของหวงอันแรกที่แบบว่า ผมเจอไป
อืม
แล้วก็จะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งโตขึ้นมาหน่อยประมาณแบบป.3 ป.4 ช่วงนั้นน่ะฮิตมาก หุ่นโปเกมอนเล็กๆเอามาดีดใส่กัน
น่า
เออในโรงเรียนน่ะฮิตมากเลยคือช่วงนั้นอ่ะ ช่องเก้าการ์ตูนมันฉายโปเกมอน แล้วมันก็จะมีหุ่นที่แบบมันจะอาจจะมีทั้งของแท้จากญี่ปุ่นแล้วก็ของก๊อปจากจีน
อืม
แต่ขายลืมเลยขายกันแบบ หน้าโรงเรียน จะมีแบบร้านขายหรือเดินไปฝั่งตรงข้ามที่ก็เป็นร้านขายของที่ขายของเล่นขายหนังสือการ์ตูนก็จะมีพวกเนี้ยขายเยอะเป็นโมเดล แล้วเราก็จะซื้อไอ้โมเดลตัวเล็กๆอะหุ่นประมาณแบบไซส์ประมาณหัวแม่มืออย่างเงี้ย มาดีดบนโต๊ะมาดีดบนโต๊ะนักเรียนดีดดีดกันเสร็จปุ๊บใครดีดดีดตัวของเพื่อนหล่นจากโต๊ะ เพื่อนแพ้แล้วมันก็จะมีเหมือนเป็นแบบเป็นการแบบพนันกันเล็กๆของเด็กอะคือแบบถ้าสมมุติใครแพ้ ก็คือต้องเสียตัวนั้นให้คนชนะ
อ่า
อ่ามันก็จะมีอย่างนี้ซึ่ง ผมเนี่ยก็มีของที่แบบเราเป็นทั้งตัวที่เราซื้อเองกับตัวที่เราแบบไปได้มาบ้างเสียมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันผมรักมากคือคาบิกอน มัน จะเป็นโปเกมอนอ้วนๆที่นอนนอนทั้งวันอ่ะ
อืม
เออเป็นเหมือนหมีหมีอ้วนๆนอนอย่างเดียว
โอ้ยตัวนี้ตัว meta เลยนะเนี่ยสมัยก่อน เพราะ
ใช่มันอึดมันถึกคือมันศูนย์ถ่วงมันดี
เพราะมันวางแล้วมัน มันนอนไง
เออมันนอนศูนย์ถ่วงมันดีมันไม่เหมือนตัวอื่นที่แบบลักษณะเป็นตัวยืน
อ่า
เออแล้วขาเขอคือโดนเกี่ยวนิดนึงบางทีหมุนร่วงมาละ แต่ไอตัวเนี้ยดีดไปแล้วแทบไม่กระดิกไอตัวนี้ผมรักมากเพราะว่าหนึ่งคือ ผมเนี่ยใช้มันแข่งแล้วผมชนะบ่อยมากกับสองคือ ก่อนที่จะได้มันมาสาเหตุที่มันได้มาคือแบบ ไปหาซื้อมาสองสามร้านในละแวกใกล้โรงเรียนอ่ะไม่มีตลอดคือเหมือนแบบมาทีไรก็หมดมาทีไรก็หมดอ่ะกว่าผมจะได้ตัวนี้แบบนานมากแบบหลายอาทิตย์หรือเป็นเดือนได้อ่ะ ก่อนเราจะไปซื้อมันมาได้อะไรเงี้ยเออแล้วแบบซื้อก็ยาก เอามาแข่งก็ชนะบ่อยมันเลยเป็นตัวที่ผมห่วงมาก
อ่า
ทีนี้มันก็จะมีเพื่อนไอ้ที่เล่นๆกันอ่ะการเล่นกันอ่ะมันก็คือเล่นกันในห้อง แล้วมันก็จะทัวร์นาเมนต์มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆว่าในห้องเนี้ย แข่งกันบ่อยใช่ไหมอีกมันจะมีทั้งหมด3ห้องโรงเรียนผม ห้องอื่นมันก็จะมีการแข่งขันแบบนี้เหมือนกันแล้วพอมันถึงจุดหนึ่งที่อิ่มตัวว่าแบบประมาณว่าแบบโอเค ในห้องเนี้ย กูค่อนข้างที่จะแบบเซียนละจะมีอยู่ไม่กี่คนที่แบบเก่งๆดีดเก่งๆอะไรเงี้ย เราก็จะเริ่มไปท้าห้องอื่นบ้าง มันก็จะเริ่มมีการแบบ แข่งกับห้องอื่นบ้างทีเนี้ยไอการแข่งอ่ะมันก็คือแบบแข่งแบบเสียเลยถ้าเกิดแพ้คือคุณต้องเสียตัวนั้นให้คนชนะเลย
อืม
ผมอะ ด้วยความที่ในห้องอะผมค่อนข้างมั่นใจไง แต่ไปห้องอื่นอะคือแบบผมก็ไม่อยากเสียเพราะตัวนี้มันหาซื้อยากแล้วก็พยายามมีแผนสำรองว่าแบบเก็บตังค์แล้วก็จะไปซื้อตัวอีกตัวหนึ่งเอาไว้เผื่อว่าไอ้ตัวเนี้ยแพ้
สำรองสำรอง
<laughs> กูต้องเสียกูทนไม่ได้ที่จะต้องสูญเสียคาบิกอนไปกูก็จะแบบพยายามหาคาบิกอนอีกตัวหนึ่งมา แต่หาเท่าไหร่มันก็หาไม่ได้อ่ะอืม มันก็ถึงวันที่ผมต้องไปแข่งกับเพื่อนห้องอื่นละ แล้วก็จัดแข่งกันเป็นทัวร์นาเมนต์เลย แพ้ตกรอบแล้วก็เสียตัวให้คนชนะ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆใครชนะเป็นแบบเหมือนไล่สายอะชนะเจอชนะปุ๊บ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 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ที่หนึ่ง ผมก็ ไม่กล้ามันเป็นการแข่งที่ผมไม่กล้าเอาคาบิกอนไปลงเพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมแพ้ ผมจะเสียมันไป
อ่า
เราก็แข่งกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ชนะชนะชนะมามันก็จะมีตัวอื่นที่แบบเราใช้ไปเรื่อยๆใช่ไหม เออแบบแล้วแต่ผมก็จะมีเหลี่ยมของผมนิดนึงอะตรงที่แบบว่า เราจะวางเราจะเลือกโปเกมอนจากในถุงจากอะไรของเราอ่ะมีกี่ตัวเอามาเสร็จปุ๊บพอผมก็จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเลือกก่อนบอกเออเอานายวางก่อนเลยว่าอยากเอาตัวอะไรมาลงพอมันวางเสร็จปุ๊บผมก็จะดูว่า ผมก็จะเลือกตัวที่ใหญ่กว่าฐานดีกว่า
แน่นกว่า
<chuckles> มาใช่กูให้มึงเลือกก่อนอะไรเงี้ยคือเด็กอ่ะ
แก้เกมเนี่ยแก้เกม
<chuckles> เออเด็กอ่ะ มันจะมีความแบบกูอยากดีดตัวนี้กูอยากเล่นตัวนี้มันจะเหมือนซาโตชิที่มีปิกาจูเป็นตัวหลักใช่ป่ะ
อ่า อืม
เด็กนะด้วยความเป็นเด็กอ่ะมันก็คือจะมีตัว meta ของตัวเอง แต่ผมอ่ะจะเล่นถ้าสมัยก่อนอ่ะยังไงผมก็วางคาบิกอนรัวๆแต่อันเนี้ยเนื่องจากเราไม่อยากสูญเสียมันอ่ะผมก็จะวางแบบว่าอ่ะงั้นเงาก่อนเลยมึงวางมึงเลือกมาเลยเอาตัวอะไรพอมาเสร็จปุ๊บกูก็ค่อยเลือกตัวมาแก้ทาง
อ่า
<chuckles> ถ้ามึงเอาตัวผอมๆบางๆมากูจะเอาตัวตันๆมาเลย <chuckles> มาแบบชนแบบไม่ค่อยไปอะไรเงี้ยเออ อะไรอย่างนั้นหรือถ้ามึงมีตัวตันๆกว่าก็ ผมก็จะแบบ หาตัวที่แบบว่าอาจจะไม่บางมากอ่ะแต่เป็นตัวที่ดีดแล้วศูนย์ถ่วงดีคืออาจจะไม่ได้หนาเท่ามันแต่ว่าศูนย์ถ่วงดีดีดดีดแล้วค่อนข้างแม่นเพราะว่าให้มันพลาดเอง
อ่า
ให้มันพลาดเองอะไรอย่างนี้ก็แบบ หรือบางทีตัวบางๆแต่ว่ามันมีแกนแบบตูดแหลมๆเงี้ย เวลาดีดโดนถ้าดีดไม่โดนเต็มๆตัวเนี่ยดีดไปโดนขาโดนแขนมันจะหมุน
อืม
มันจะไม่ร่วงหรอกแต่มันจะหมุนไงเพราะว่าศูนย์ตรงกลางมันแหลมๆหมุนคล้ายลูกข่างอะไรเงี้ย
อ่า
คือเราก็เหลี่ยมประมาณนึงเราก็จะจัดตัวมาแก้ทาง พอถึงแมตช์ชิงอ่ะผมขึ้นไปถึงแมตช์ชิงนะทีเนี้ย มันก็เจอตัวเหลี่ยมเหมือนกันคนจากเพื่อนอีกห้องหนึ่งมันก็บอกว่าเฮ้ยไหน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 มาแข่งกันอ่ะแมตช์ชิงแล้วอะ เอาคาบิกอนมาได้ปะมันรู้เว้ยว่าผมแบบรักคาบิกอนมาก มึงนี่เหลี่ยมเหมือนกันนะกูแบบเออกูก็แบบอ่ะไอ้เหี้ย ศีลเสมอกันนะ <chuckles> มันก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็จะเอาตัวที่มันรักที่สุดมาเหมือนกันนะให้ผมเอาตัวที่ผมรักที่สุดมา
อ่า
เออ ก็ดีดปรากฏไอ้เหี้ยกูแพ้มัน กูแพ้มัน แต่ว่ากูไม่ยอมเข้าใจปะ ศักดิ์ศรีกูไม่ยอมกูก็แบบพยายามจะเหลี่ยมกลับว่าแบบ เฮ้ย ในนัดชิงอ่ะเอาให้มัน ถ้าแพ้ชนะเอาให้มันขาดไปเลย กูขอสามกูขอสามนี่เห็นไหมเนี่ยมันคือเหลี่ยมของเด็กไทย
สามตา อ่า
ชนะ เหมือนเป่ายิงฉุบอะถ้าเป้าเดียวชนะปุ๊บเฮ้ยไม่ได้มันต้องสามเป้าสามเป้าไม่ได้มันต้องห้าเป้าเฮียอะไรเงี้ยเข้าใจปะคือแบบ
เออ อ่า
มันเป็นเหลี่ยมของเด็กไทยที่แบบเวลาเราเล่นกันแล้วแบบต่อเวลา
อืม
กูไม่อยากแพ้อะเอออะไรเงี้ย กูก็แบบไม่ได้เราต้องเล่นกันสามรอบแล้วถ้าใครชนะชนะ2 ใน 3อ่ะเอาไปเลย
อืม
ผมก็แบบดีดรอบที่สองผมชนะ รอบที่สามผมชนะผมก็คิดว่าโอเคกูชนะแล้วมันเหลี่ยมผมกลับเว้ยมันบอกว่าไม่ได้ต้องห้ารอบ
นั่นไง
ชนะสามใน
สามในห้า
ชนะสามในห้าเออสามในห้าถึงจะได้ ผมก็แบบกูก็ได้เพราะเหมือนแบบมันน้ำท่วมปากอะคือกูขอต่อมึงรอบนึงแล้วมึงให้กูเนี่ย
เออ
ถ้ากูไม่ให้ก็กูแบบแย่กูดูแย่เลยอะอะไรอะกูได้
อ่า
ไอ้เหี้ยรอบที่สี่แม่งชนะเว้ยก็เท่ากับ2-2ต้องมาดวลรอบห้า
เสมอละ
โชคดีว่ารอบห้ามันเหมือนแบบ มันเหมือนอยากได้จัดคือเหมือนเป็นทรงที่แบบมันหิวมันหิวหิวชัยชนะอะหิวหิวคาบิกอนกูอะเออ
เออ
มันดีดพลาดเองเว้ยมันดีดตกโต๊ะเองตั้งแต่เริ่มเลยนะ
อ่า
ความแบบ ความเก่งอะมันเหมือนบอลนัดชิงอะเออ แม่งเก่งอะดีดพัวผิดเหลี่ยมแล้วตกเอง
<laughs>
เฮ้ก็เฮ้กันแล้วตอนแรกมันรีบไปเก็บแล้วมันบอกขอใหม่ขอใหม่พลาดพลาดพลาดบอกไม่ได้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  กูก็รีบไม่ได้เลย แล้วกูก็ได้ของมันมา แล้วก็รักษาคาบิกอนไว้ได้แล้วหลังจากนั้นกูเลิกเล่นคาบิกอนอีกตลอดเลยเพราะกูแบบเฮียหวาดเสียวหวาดเสียว กูก็เลิกใช้คาบิกอนเลย
เออ
แล้วเก็บเอาไว้แทน
เขาหิ้งเลยชนะแล้วพอแล้ว
เออประมาณนั้นกูบอกกูจะไม่เอามึงไปเสี่ยงอีกแล้วไอ้เหี้ย
เออ
ประมาณนี้เรื่องของรักของหวงของผม
เนี่ยนะครับผมก็ จบลงไปแล้วกับ คาบิคอนสุดรักของคุณเติ้ลนะครับผม
The Goose Radio เรื่องห่านๆในวันนั้นอาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ หากคุณมีประสบการณ์ที่คิดว่าเป็นเรื่องห่านๆในชีวิตแทบไม่คิดอยากจะเจอ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เหล่านั้น อาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ก็เป็นได้